เห็นบอกชักอย่างเดียวเกมรับชักอย่างเดียวเลยหัวแรกตีนเนาะ
พี่บังอ่ะจิตใจใจเราบ่บ่ได้
ฝั่งไหน
แบ่งแบ่งแบ่ง
แต้มเท่าไหร่
แบ่งหน่อยดู
ฟังฟังฟัง
พี่เล่นเท่าไหร่
ฟังก่อนตอนนี้จอนเอามาพันห้าอยากให้คนละสองร้อยถ้าจะเอา
เอามาเลย
เอาไหมสอง
โอเค
ไม่เอาแล้วแต่นะ
จอนพี่เอานะ
เอาสี่ร้อย โยไป
อืม ข่อยสองร้อยเขาแบ่งให้คน คนละสอง
เอายี่บ่เนี่ย
เออเนี่ยคือรู้เรื่องรู้เรื่อง
โอ้ยที่มันเอ็ดมัน
บ่แม่นเสียเส้นแรกแล้ว
เออไอ้ไม่ไม่เล่นกันนอกเหรอโอ้ย
เล่นมันเสียหมดแล้ว เส้นแรกหมดแล้ว
หมดยังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบียร์ยัง
เบียร์หมดแล้ว
หมดยัง
หมดแล้ว
มากดแชร์
ปลาแล้วปลาแล้วปองสั้นนะ
อย่านะผมนั่นนะผมปรับนะ
เออเป็นไง แต่อ้วนเมื่อวานแกแกบวกแล้วไปกวนประสาทแกแกเล่าให้ฟังอยู่
จักเลยจักหน่อยเลยว่าเปล่าเล่นเป็นป่าเยอะครับ
ได้แล้วเต้า
เล่นออกอาการ
บ่แพ้เต้นแรกเลยไม่อยากเล่นยังเรื่องของเรื่องไม่มีจิตใจจะเล่น แต่ก็เต้นแรกบ่ได้เป็นร่องหนอ
บ่หนาแพ้ล็อกเสีย
เต้นนี่เนี่ยมันติดกดดันนะของ เห็นปะ ไม่รู้เราแต่ฝั่งนี้แพ้ก็แพ้ชนะก็ไม่เสีย เล่นง่ายฝั่งจอน
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่
ชัยชมหน่อยว่า
ติดตามรับชมนะฮะมาดูจอห์นโลฮานะครับ
เวลาเอาออก
comeback นะครับกลับมาอัดสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะดูเอานะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ยกให้ยาวบางบอลนะครับแลกข้ามกับโจห้าเพชรเกษมนะครับ ฝั่งนู้นบางสุรินทร์นะครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ เสิร์ฟแปรแลกข้ามนะครับพี่ยาวแลกข้ามกับโจห้าวนะครับโจไม่รู้เวทไหนนะครับข้ามแลกกับพี่ยาวเลยตอนนี้ครับ เอาหัวแลกกับเท้าครับนะฮะ ง่ายครับยาวบางบอลนะ
เรียบร้อยดี
เกมเกี่ยวไปไหนครับ โอ้โห หนึ่งเท่าครับตีเสมอครับ
โดนสู้นะ
หนึ่งเท่าครับผม หนึ่งต่อหนึ่งครับ จอห์นโดฮานานๆที่จะได้เจอนะครับ กลับมาเป็นตัวชงครับนี่ครับ บอกว่าเจ็บขานะทำไม่ได้ครับจอห์นโดฮาครับ
พี่แหลมบอกตัวมันเราเหลือจะบาทเราเยอะแค่
มาดู
ครับพี่แหลม
เปิดหัวครับไปแล้วครับนี่ครับ สองต่อหนึ่งครับ เจอลูกเสิร์ฟหลังเท้าครับ เสิร์ฟหลังเท้านะครับจอห์นโดฮา
ไอเบล มันเดินมาแล้วมันยิ้มยังไง
เสิร์ฟหลังเท้าก็ถือว่ายังคมอยู่นะครับขาจะพิการก็จริงนะแต่ลูกเสิร์ฟมีหลอก ถนัดมากครับดูครับ ดูครับ ลากขึ้นมา ไปนะไม่ เปิดนะฮะ ยกหลังเท้าครับโอ้ยพี่ยาวนะครับลูกนี้ พี่ยาวน่าจะได้นะ หนึ่งต่อสองครับ จอนเปิดหลังเท้าครับยกขึ้นมาหัวเน็ตทีบครับนี่ครับ ออกครับ
เดี๋ยวกระโจไงนั่นน่ะ เออได้สิทำไมจะไม่ได้โจห้าว
เซตนี้ฝั่งละสี่พันนะครับ ดูลูกเสิร์ฟ
โจมีแต่หัวน่ะนะ
ไปแล้วบางสุรินไปแล้วครับนี่ครับ ครับเกรงศักดิ์ศรีจอนโดฮานะครับ
แบงค์ แบงค์จีบไปซ่อมพันพัน พันเดียวได้พันเดียวพอซ้อม จีบไป พันพันเดียว
ไปไอ้แล้วครับบางสุรินครับ เจอศักดิ์ศรีครับ พี่ยาวไม่วิ่งนะครับเมื่อสักครู่ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับฝากกดแชร์เพจด้วยนะครับเป็นเพจใหม่นะครับ ตะกร้อไทยสายเดิมพันครับ เปิดหัวครับ โยกขึ้นมาหัวเน็ตครับ โอ้พี่ยาวไม่น่าเลยครับ สองต่อสามนะครับ
ไปเลย
เกี่ยวหลังเท้าครับยกขึ้นมา โอ้โหสามเท่าครับตีเสมอครับ เอา เอาพี่แหลมเจ้าลินฟังใดเนี่ยเจ้าคือ
พี่แหลมไปฝั่งนี้ไง
โอ้บริบรินกัน
<laughs>
ตะก้ออะไรผมเล่นฝั่งนี้
ยกเลิกไป
โอ้ยตะก้อสามเท่าเองตะก้อเย็ดเข้
ยกเลิกไป
ก็แล้วก็งงว่าเชียร์ทำไมเชียร์เชียร์เชียร์ฝั่งนี้
เออ
พี่แหลมเล่นฝั่งนี้มาตลอด
พอแล้วเจ้ากันงั้นอ่ะเย็ดเข้
ไม่หรอกแต่ว่าพูดถึงว่าไม่เล่นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเนี่ยถามเลยดิพี่
ก็โหล
ฟังนะเทพโยคุยกับผมทีแรกว่าเทพโยเล่นฝั่งนี้นะ
ใช่ไง
ก็ไม่เป็นไร
ยกเลิกเลิกไป
เออยกเลิกไปเลยงั้นอูตายแล้วแต่ก็ เมาแล้วไม่รู้เรื่องกันเลยแต่ก็การพนันเนี่ย จอนเปิดนะครับพี่ยาวถีบครับไปแล้วครับไปแล้วครับนี่ครับ สี่ต่อสาม ไม่เล่นไม่เล่นอุตส่าห์แบ่งให้พี่แจ้ด้วยนะเมื่อกี้
พี่พี่แบ่งไง
โยมเล่นฝั่งนี้กับผมอยู่
ตอนแรกผมก็เอ้าทำไมพี่ไอพี่เชียร์ฝั่งนี้เลยงง
ก็ไม่รู้ก็ก็เชียร์ให้ให้ให้แกเล่นแบ่ง
เสิร์ฟนะอู้ไปแล้วครับ
เข้าใจกันผิด
ห่างเน็ตครับ โอ้โหลูกนี้ครับ
ผมช่วยหาในก็อีกห้าร้อยนู่น
โอเคครับผมโอเค
แก้ใหญ่
โอเคครับ สามต่อสี่ครับมาดูลูกเสิร์ฟครับ จอนโดฮาไหลเข้าไปพี่ยาวนี่เขียวได้อยู่แล้วครับ นี่ครับ อืมพี่ยาวนะ สี่เท่าครับตีเสมอครับ มองว่าพี่ยาวน่าจะทำง่ายกว่านะครับ โจมีแต่หัวครับ เอวไพ่ สี่เท่าครับ จบคนนี้ก็จะกลับบ้านนะฮะดูจอห์นโดฮาก่อนครับ เปิดหัวไหลครับ
โอ้ยยกหลังเท้าเฉยเย็ดแค่
โอ้ยกหลังเท้าครับ ยกหลังเท้าครับโอ้
ยกหลังเท้า
ฝั่งนั้นก็เกรงศักดิ์ศรีครับเนี่ย
พี่ชัยดูอยู่เปล่าถ้าพี่ชัยดูอยู่บอกมามายืนคู่ผมหน่อย
นี่ครับ กลัวหมดทุกคนเลยครับเวลาตั้งหมดกลัวทุกคน เอาตรงๆครับ สี่ต่อสี่ครับ
แก้ขมวดไปแล้วเล่นฝั่งนู้นแผลแรก
เปิดหัวครับ จอห์นโดฮาเสิร์ฟหลังเท้า โอ้โหลูกนี้ครับ นานๆทีครับจะได้เห็นนะเจ้าจอนนะโอ้โหเสิร์ฟหลังเท้าได้คมจริง บังสุรินทร์นี่แพ้ไปแล้วครับเซตแรกครับ ไม่เสิร์ฟแปรนะฮะ ขอเสิร์ฟหลังเท้าอย่างเดียว โอ้ยกหลังเท้าครับ พี่ยาวเนี่ยเปิดปุ๊บแล้ววิ่งเข้าไปเลยอย่าไปกึกๆรอเขา สี่ต่อสี่ครับ เปิดหัวครับ ห่างเน็ตแล้วครับ เปิดจอห์นโดฮา โยกขึ้นมานี่ครับ ไปแล้วครับ ห่างเน็ตครับหน้าขวา นี่ครับจอห์นเกี่ยวหลังเท้าโยกขึ้นไปพี่ยาวโดดนี่ครับ เป็นแต้มครับ พี่ยาวพี่ยาว เวอร์ไปเลย นะครับ ห้าต่อสี่ครับ ไปแล้วครับลูกนี้ครับ ห่างเน็ตครับ จอนเกียร์โอ้ยจอนรีบถลำเข้าไปเลยครับ อ่านี่จ่อๆแล้วโจก็มงหายเหมือนกันนะครับ ทำง่ายกว่าหัวเยอะแต่ก่อนนะ
จอนยกได้นี่หว่าเรานึกว่าจอนยกไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มกลับมาเลยนะตอนแรกก็บอกว่าพี่พิการอยู่ อ่อยกินบางสุรินหรือเปล่าไม่รู้เส้นแรกบางแพ้ไปแล้วครับ อันนี้ฝั่งละสามสี่พันเลยเนี่ยไม่ได้น้อยเลย โอ้ยอดครับไปครับจังหวะนี้ครับ โอ้ หกต่อสี่ครับ
บางขึ้นเตะไปเงียบไป
เก่งศักดิ์ศรีจอห์นโดฮาเขาซุ่มมาเขาดอดตะกร้อตีห้าทุกวันน่ะ ไอ้น่าสายอีกแล้วครับเอาดิ้นอีกแล้วครับ ล้นครับ ไปครับพี่ยาวกระโดด ได้แต้มครับเจ็ดต่อสี่ครับ โอ้ยจอนบอกว่าใสเราไม่เชื่อตอนแรก
ไม่เชื่อยังไงวะ
ถ้าเสียงใช่บอกว่าใส่
นี่ครับถ้าแสนใสบอกว่าใสก็คือใสฮะเปลี่ยนแดนนะบางสุรินมาดูบางสุรินบ้างครับ สี่พันนะครับข้างนอกอีกนะครับโอ้โห จอนโดฮา อันนี้มาแบบมาเตะมาทุกวันนะแต่ไม่เตะนะฮะไม่เตะเลยครับ เพราะว่าพิการอยู่นะครับแล้วก็อ้วนจริงๆยอมรับว่าอ้วนจริงครับจอน เจ็ดต่อสี่ครับแต่เสิร์ฟหลังเท้านี่คมมากครับ ซุ่มซ้อมทุกวันจอนครับ เอาจังหวะนี้ครับ โอ้ขึ้นมา โอ้โหเกมเกี่ยวครับพี่ยาวครับ
บางใกล้ๆเนี่ยมันตีได้บาง ตัวไก่มันตีบ่ได้
สี่ต่อเจ็ดครับ เปิดหัวครับ พี่ยาว ไปครับโดนเกี่ยวครับ ล้น โอ้ได้แต้มครับ
บางเส้นแรกตัวยกไก่ได้ที่แพ้น่ะตัวเออมันยกไก่มันตีบ่ได้
ห้าต่อเจ็ดครับมาดูกันครับ เปิดหลังเท้าครับดูครับมาขึ้นมา พี่ยาว ปาใส่โจนี่ โทษนะให้ออกโต้อีกแล้ว
ออกคนยัง ออกหรอก
สิเออ บางบอกว่ามือตรงข้ามให้หน่อยจะแต้มตามเขาอยู่แล้วใครเขาจะเขาเขาแต้มเขาจะเล่นเล่นเล่นฝั่งนี้ได้ไงเออ โจโจเออ บางบางบอกว่าเล่นตรงข้ามตรงข้ามให้เนี่ยแต้มตัวเองตามอยู่หกนั่นบอก
เนี่ย เนี่ย
ฟังนั่นเจ็ดเขาที่บ่ายยังไปเล่นฝั่งนี้เออคิดได้เนาะ อ้าวตัวห้าเปิดหัวครับ โอ้ลูกนี้ครับ ขอบคุณนะครับที่กดแชร์นะครับสกอร์ตอนนี้หกต่อเจ็ดนะครับ จอห์นโดฮาเป็นตัวชงครับวันนี้ฮะ นานทีแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอ้ครับโอ้โจห้าวครับ
แต่ซ่ามันจะรีบไปแต่แต่ซ่าใจเย็นดิแต่ก็
พี่ยาวนะครับ
แต่ก็ไม่ต้องรีบเกม
เจ็ดต่อหกครับ สกอร์ โอ้โหเจ้าจอนนะครับ สายครับวานี้ โอ้โหโดนเกี่ยวได้ครับ
เกี่ยวได้ไงวะ
ยกขึ้นมาถีบนะครับโอ้นี่ครับ
อ๋อเกี่ยวได้ไงวะติดไง
แปดต่อหกครับฟุกฟุก
เนาะ
ฟุก
เออว่าเนี่ยฟุก
แปดต่อหกครับ บางบอกว่าออกตัวออกตัวให้หน่อยเล่นตรงข้ามอ๋อแต้มตามเขาจะไปออกใครเขาจะกล้าเล่นฝั่งนี้เนาะเออคิด
ไม่มีใครออกให้
เอาเกี่ยวหลังเท้าครับยกขึ้นมานี่ครับ ได้แต้มครับ เก้าต่อหก เก่งศักดิ์ศรีจอนเนี่ยไม่ธรรมดานะครับบอกเลยนะ
เสียวัดเสียว่าอยากเล่นคือเส้นแรกหมดแล้วแม่เล่นไปแล้วแม่เออสิว่าอยากเล่นนะ
จอนนี่ไม่ธรรมดาครับ
เออที่แรกเออ
บางบอกว่าใส่นะเห็นสภาพจอนเดินกระเพกกระเพกเข้ามาสนามครับ
มักทั้งพุ่นสิตาย เกมสองมักทั้งพุ่นเดี๋ยวบ่เล่นเออ
เก้าต่อหกครับ เสิร์ฟหลังเท้าดีมากครับดูครับ ยกขึ้นมา เกี่ยวอีกแล้วครับเกี่ยวอีกแล้วครับลากยังไงครับเอาต่ำครับ โอ้ยพี่ยาวครับลูกนี้ครับ
ได้สำนั้น
ตามเวทครับอย่าไปเสียดายเกี่ยวไม่ได้
<laughs>
ไหลเข้ามาครับนี่ครับ ดีครับ ลูกนี้ดีแล้วโดนเส้นนะครับ โจฮาวเริ่มเริ่มเตะแล้วก็ให้เขาอีกแล้ว เริ่มเริ่มเริ่มจะไม่ส่งมือแล้วเริ่มใช้อารมณ์ไปแล้ว
ไม่เอาจริงเว้ยเฮ้ย ไม่เอาจริงเว้ย
เอาไปหน้าซ้ายครับ เอา โอ้โหลูกนี้ครับ นึกว่าจะไม่แก้นะครับใช่ครับผม เซตนี้บังสุรินเสิร์ฟนะก็เหมือนเดิมนะครับหกต่อเก้าครับ
แพ้โดนเยอะฝั่งนี้
เปิดนะไหล ขึ้นมาหยอดครับเอาพี่ยาวครับช้าไปหน่อยครับ
เฮ้ยหัวหลังได้เหรอ
ได้แต้มนะครับเจ็ดต่อเก้าครับ ได้แต้มนะครับแปดต่อเก้าครับ สูสีครับผม อยู่ที่ใจครับตัวนี้ครับ เก้าต่อแปด แปดต่อเก้าครับ วันนี้ใครจะคว้าเงินนะครับ แปดพัน บาทครับ อุ้ยลูกนี้หยอดครับ โอ้โห หยอดด้วยหลังเท้าครับ ปล่อยนะครับ หยอดขึ้นมา ไปนะครับ โอ้ยาวนะครับลูกนี้ครับ
บางบางถ้ายกไก่มันตีได้ยกไก่มันตีโดนเอี้ยวเข้าใจว่าต้องคิดเอา
กูยานมันหล่นเข้าใจบ่มันหล่นแล้วมันเห็นหยังบ่ได้
แต่ต้องคิดเอาก็คิดเอาทีละ
พี่ยาวเห็นไหมเขาเขาไม่ไม่กล้าดันมาพี่พี่วิ่งพี่วิ่งเข้ามาเน็ตมาหน้าเน็ตเลยเออวิ่งเข้ามาเลย เออเห็นไหมเนี่ยปลาท่านเออเออ อ่าไปแล้วยอดยอดนั่น โอ้
เฮ้ย
จอนล้มเจ็บนะครับเจ็บเข่าหรือเปล่า เอา
<laughs> จอดลูกนี้ขนาดลูกลูกตกมายังโดนหัว
เก้าเท่าครับ
ฮะ ก็ว่า
จอนโลหะนะลื่นนะครับ
เย็นเก้
อ้วนนะครับ
ลูกส่งมาโดนหัวอีก
เก้าต่อเก้า ไหลขึ้นมาเหยียบนี่ครับ โดนเกี่ยว โอ้โหได้แต้มนะครับ สิบต่อเก้าครับ บังบอกว่าจับตรงข้ามให้ให้หน่อยครับตอนนี้ได้ไหมสิบต่อเก้าครับนำอยู่ นำอยู่ยังจะออกโตเนาะ เงินแต่ก็ นะครับไหล ขึ้นมา อ้าวโดนเกี่ยวอีกครับ โดนเกี่ยวเหมือนกันครับ เดี๋ยวขึ้นมานี่ครับ พี่ยาวพี่ยาวพี่ยาว พี่พี่ พี่ยาว
เสียเงา เสียเงางูอันนี้เองเจโจ้แท้ที่เอาใจโจ
พี่ยาวเขาเกี่ยวได้ช่างเขา
เออ
เนี่ยเปิดพวกเราวิ่งวิ่งวิ่งเข้ามาเลย
ไม่ใช่ เกี่ยวทางปาดมาหาบางอะบางเกี่ยวได้จะบอกไง
เก้าต่อสิบครับ
ก็เสียเงาเพราะฉลาดต้องปาดไปที่โจ
เอานะเอาจังหวะนี้ครับ โอ้โหลูกนี้จอนนะครับ
เช็คโยเช็คโยนะฝั่งนู้นเดี๋ยวฝั่งนี้ชนะอีก
เออไป
ใช่
สิบต่อเก้าครับ เซตนี้ฝั่งนี้ขอแก้นะครับ
เสียยาวปาดมาเพื่อติดบังกุลินน่ะจะบอกให้
โอ้โทษทีครับ
เบลแค่ลูกใดผมบอกแค่มาปาดมาหาบางบางเกี่ยวได้มึงหันเออปาดไปหาโจอ่ะเป็นได้เลยแหละ
แม่แก แกแกเปิดลูกแล้วแกชอบตามลูกอ่ะ รู้ว่าตัวเองทำหาจังหวะไม่เจอต้องต้องรีบเข้ามาพิงเน็ตไง
ลูกปาดมันมีโอกาสติดเกี่ยวไงถ้าปาดมาบางบางเกี่ยวหมดน่ะ
อ่า ครับเก้าต่อสิบครับอูด้าซ้ายครับอ๋อครับตรงนี้ครับ
กลัวแล้วเป็นบอลลุงบาง
บางมีเสียงแล้วบางมีเสียงแล้ว
สิบต่อเก้าครับ โยกขึ้นมาหยอด โอ้โดนเกี่ยวอีกแล้ว
เขาบอกว่าบางบางเกี่ยวหมด
โอ้โห
จริงๆอย่างลุงแจ้ว่า ถ้าปาดมาหาบางบางเกี่ยวหมด
จะมาปาดผ่านบางอะไรแต่ก็เวทบางก็รู้อยู่
สิบเอ็ดต่อเก้าครับ
จะมาปาดลงบางได้ไงแต่ก็คนละเวทบางเกี่ยวหมดแล้วลูกปาด
เปิดหลังเท้าครับ โยกขึ้นมานี่อย่างเงี้ยก็ตาย ยังอยู่ครับ โอ้ต่ำครับ เกมครับ สู้ไม่ได้ครับตรงนี้เจ้ากันครับขอบคุณครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะฮะ
ถ้าปาดมาบางบางเกี่ยว